FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้ผมให้ชมเครื่องรางของขลังนะครับที่สำคัญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราอีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นก็คือเขี้ยวเสือนะครับ แกะสลักจากไม้สำคัญถักเชือกมงคลนะครับ องค์นี้นะครับ ซึ่งถ้า FC เห็นแล้วก็คงจะคิดว่านะครับเก่าและเข้มขลังมากๆนะครับ ซึ่งด้านข้างจะมีนะครับ ปรากฏให้เห็นนะครับเป็นรูปเสือนะครับ อยู่ที่ด้านบนส่วนบนส่วนล่างจะเป็นเขี้ยวนะครับเสือนะครับ ซึ่งแกะสลักด้วยไม้สำคัญนะครับ ไม้มงคล แล้วก็ถักเชือกมงคลอย่างนี้นะครับ ส่วนตาก็จะมีสีขาวนะครับ เก่าและเข้มขลังมากๆนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรายการนี้นะครับ ได้รับความนิยมมากๆนะครับอย่างกว้างขวางมาอย่างช้านานนะครับ ในสมัยก่อนก็มีการนำวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับ ออกในการทำการสำคัญใหญ่ๆนะครับ เช่นการออกรบนะครับ หรือการทำงานสำคัญต่างๆนะครับ เชื่อว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความสำคัญมากๆนะครับ วันนี้ให้ชมนะครับเขี้ยวเสือนะครับ ไม้แกะสลักหรือแกะสลักจากไม้สำคัญหรือไม้มงคล แล้วก็ถักเชือกมงคลด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ